สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านถือก็ช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเปรี้ยวเพิ่งตื่นนอนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าเนาะค่ะเนาะอ่าเปรี้ยวก็ออกมานั่งเบิ่งอากาศข้างนอกแล้วก็ เปรี้ยวก็ถือน้ำชามานำค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดอยู่ในต่างประเทศนะคะ อ่าชาตัวนี้ดีมากเลยนะคะ จะเป็นชาเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะเพื่อปรับสมดุล ผู้หญิงนะคะเปรี้ยวก็จะดื่มตอนเช้าก่อนจังซี่นะคะแล้วก็จังไปดื่มกาแฟจังซี่นะคะ วันนี้นะคะอากาศอยู่บ้านเปรี้ยวห้าองศาค่ะ ถ้าอยู่ในเมืองก็จะประมาณแปดองศาค่ะ บ้านเปรี้ยวก็จะลมพัดมาจากทางนี้นะคะก็จะหนาวแน่นะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บ้านเปรี้ยวค่อนข้างหนาวนะคะ แต่ก็ สบายไปอีกแบบนะคะ เปรี้ยวก็ยังใส่ผ้าพันคอยังใส่เสื้อแขนยาวหนาๆอยู่นะคะ ถ้าเข้าไปในเมืองนี่ คือ ร้อนแล้วนะคะแต่ก็อยู่ได้นะคะมันชินแล้วเนาะค่ะเปรี้ยวอยู่บ้านหลังนี้มาก็ห้าปีแล้วค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวก็อยู่ได้จังซี่นะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก่อนอื่นเลยนะคะเปรี้ยวต้องขอกราบขอบพระคุณนะ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเปรี้ยว Channel นะคะบ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ๆมาทักทายเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ หลากหลายท่านนะคะที่มาทักทายเปรี้ยววิดีโอเก่าๆนะคะเปรี้ยวว่าเปรี้ยวพูดคุยเรื่องจังซี่ เขาชอบที่จะฟังนะคะ ฟังแล้วก็ สามารถเขียนคอมเมนต์ได้นะคะเปรี้ยวก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เปรี้ยวเฮ็ดนะเปรี้ยวควรจะปรับปรุงหม้องใดเปรี้ยวควรจะเพิ่มตรงใดเข้าไปนะคะแต่อย่าเขียนด่าเปรี้ยวเด้อค่ะเพราะว่ามันจะเสียกำลังใจค่ะท่านผู้ชม <laughs> นั่นล่ะค่ะเว้าเม้ามอยหยอกหยอกกันแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ วันนี้เปรี้ยวจะมาทำเกี่ยวกับอีหยังมันบ่คะอ่าเปรี้ยวนะคะอันนี้เปรี้ยวจะพูดถึงตัวเองนะคะอ่าถ้าผู้ใดตั้งใจฟังแน่ก็จะเข้าใจนะคะว่าเปรี้ยวเว้าถึงอีหยังอย่าฟ้าว เขียนอีหยังถ้าเฮารู้ว่าหน้าปกนะคะว่าเฮาสื่อถึงอีหยังคำเว้าในปก กับหน้าปกต่างกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮาต้อง ฟังให้ครบนะคะก่อนที่สิเขียนบางคนฟังบ่ถนัดก็คิดไปเยอะ การฟังอีหยังที่เฮาฟัง ฟังให้ละเอียดฟังให้รู้ว่าคนอื่นกำลังเว้านะสื่อถึงอีหยังมันเป็นข้อดีหลายอย่างเด้อค่ะอย่างน้อยๆเฮาเสียเวลาเข้ามาเฮาก็ได้ยินในสิ่งที่เขากำลังพูดถึงจังซี่นะคะดีกว่าเฮาไปฟังคนอื่นเว้านะคะคือเข้ามาในช่องเปรี้ยว ก็ฟังให้จบจังซี่นะคะฟังให้เข้าใจว่าเปรี้ยวกำลังสื่อถึงอีหยังนะคะมันจะได้เป็นการเข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามีหลากหลายคนนะคะที่เขามาฟังคลิปของเปรี้ยวนะคะ อ่าแล้วฟังบ่ถนัดแล้วก็ เขียนไปหลายต่างนะแม่ค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวก็เว้าไว้ให้ฟังเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะ อันมีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในสวีเดนแล้วก็คนที่ อยู่ต่างประเทศที่คนได้เห็นชีวิตคู่ของเปียวนะคะ ต่างคนก็บอกเปียวเนาะค่ะ อันนี้เขาพูดนะคะว่า เปียวโชคดีจังเลย ที่ได้แฟน อยู่ในโอวาท เป็นว่าหืคือจังใดจังคิดจังสั่น มันก็เป็นอีหยังที่น่าสนใจนะคะ ที่หลากหลายคนพูด แล้วก็มีน้องคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะคะน้องเอ็มที่เปียวเคยเล่าเรื่องราวของน้องนะคะ ที่ว่าชีวิตเมียฝรั่ง อ่า ชีวิตจริงของเมียฝรั่งนะคะ มาดามเมียฝรั่งนั่นชีวิตของน้องเอ็มนะคะ แล้วก็ น้องก็คือบอกกับเปียวนะคะ ช่วงที่น้องโทรมาหาเปียวเนาะค่ะ ช่วงที่เปียวขออนุญาตน้องเล่าเรื่องราวของน้องนะแม่ค่ะ น้องก็บอกว่ายาย ผัวหนูบ่ได้คืนผัวยายเด้จังไดจังว่าจั่งซั้นก็เลยว่าจั่งซี้ผัวยายนั่นน่ะ แต่เปียวบ่อยากให้น้องคิดมากนะคะเปียวก็เลยบอกว่าอีหล่าการที่เราจะใช้อั่นชีวิตคู่ร่วมกับไผสักคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นเรื่องยากอ่าเรื่องแรกๆน่ะมันจะต้องปรับจูนเข้าหากัน มันต้อง ใช้ความอดทนค่อนข้างสูงเปียวก็ว่านะคะ เพราะว่ายายอั่นแท้ๆเปียวพูดแทนตัวเองว่ายายนะคะ เพราะว่าเปียวอายุหลายกว่าเขา แล้วก็คนอีสานเขาจะ บอกแทนตัวเองนะคะว่ายาย เดี๋ยวเปียวขอจิบหน่อยเด้อค่ะหนาวแน่ นั่นแหละค่ะเปียวก็เลยบอกว่า ยายก็มาฝึกแฟนยายเอากว่าจะได้ขนาดนี้เปียววางสินะคะ น้องเอ็มก็เลยบอกว่า แต่แฟนยายน่ะอยู่ในโอวาทยายเด้ เอาคือว่าจังซั่นท่านผู้ชม เพื่อนๆรอบตัวชอบคิดว่า แฟนเปียวอยู่ในโอวาทโอวาทของเขาคือหยัง คือแฟนเปียวนี่สิมึนขนาดใดมึนในลักษณะของเราท่านผู้ชมเข้าใจอยู่แม่นบ่คะผู้ชายแขก ผู้ชายแขกเขาสิเป็นคนที่ อ่า จะเป็นผู้นำแล้วก็ผู้หญิงจะเป็นผู้ตามส่วนมากนะคะส่วนมากบ่ได้ว่าผู้ใดเนาะ เว้าสู่อันคนที่เขาอั่นคิดแล้วเขามาบอกให้เปียวฟังนะคะท่านผู้ชม เปียวก็เลยว่าบ่นะเพิ่นก็บ่ได้อยู่ในโอวาทแต่ว่าอ่าแค่เฮาพูดอิหยังเพิ่นก็คิดเห็นไปด้วยแล้วเพิ่นก็ใช้ความคิด แต่สิ่งใดที่บ่ถูกเพิ่นก็ แค่หยุดคิดแล้วก็ไปพิจารณา แล้วเพิ่นก็จะมาเว้าใหม่จั่งซี้นะคะคือคู่ของเฮานี่บ่มีผู้ใดบังคับไผแล้วก็ บ่มีผู้ใดอ่า ออกแบบชีวิตให้ผู้ใดจั่งซี้นะคะ แต่ส่วนมากแล้วนะคะท่านผู้ชมแรกๆเลยนะคะที่เฮาคบกันเนี่ย แฟนเปียวเลามาใหญ่อยู่นี่นะคะตั้งแต่เลาอายุอ่าสิบสอง สิบ สิบ อืมประมาณสิบ สิบเอ็ดปีถ้าเปียวจำบ่ผิดนะคะตอนเพิ่นสิบปีเพิ่นก็อยู่เมืองไทยแล้วหลังจากหกเดือนแม่เพิ่นก็พามานี่จั่งซี้นะคะ คือแม่เพิ่นพาไปอยู่ อ่าทางเมืองไทยก่อนนะคะแล้วก็มาอยู่นี่นะคะ ตอนนั้นเพิ่นก็อายุสิบเอ็ดขวบเนาะค่ะประมาณใกล้ๆสิบเอ็ดขวบ อ่า เพิ่นก็มาใช้ชีวิตเหมือนลูกฝรั่งทั่วไปนี่แหละค่ะ แต่ว่า อ่า ในครอบครัวของเพิ่นเขาจะตามอกตามใจผู้ชายประเทศนี้นะคะ เขาจะตามอกตามใจแน่จั่งซี้นะคะ นะ ก็เลยกลายเป็นว่าโอค่ะ เว้าง่ายๆโอลูกนะคะ พอมาคบกับเปรี้ยวแตกต่างนะคะ เปรี้ยวจะบ่โอแฟน อ่า เนื่องจากว่ามันมีที่มาที่ไปค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเคยพลาดกับคู่ชีวิต อ่า เปรี้ยวเอาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคู่ชีวิตเก่าของเปรี้ยวนะคะ มา มาเปลี่ยนแปลงแฟนนะคะ ก่อนที่เรา อ่า จะใช้ชีวิตร่วมกัน เราเป็นเพื่อนกันมันก็ยากนะคะ เพราะเวลาเรามาอยู่นำกันเป็นแฟน ความเป็นแฟน ความเป็นเพื่อน ความเป็นสามี มันจะแตกต่างกัน อ่า เปรี้ยวคิดว่าก็มีหลายคู่นะคะ ที่เขามาปรับมาเปลี่ยนแฟนของเขาจั่งซี้นะคะ ท่านผู้ชมถามเปรี้ยวนะคะ บางคนนะคะถามว่า เอิ่ม คนที่เฮ็ดช่องด้วยกันคือกันนะคะ เพิ่นก็เคยถามเปรี้ยวว่า น่ากลัวแท้ เพราะว่า อืม บ่ค่อยมีผู้ใดรู้นะคะ ว่าแฟนเปรี้ยวมาจากไส อ่า มาจาก อั่น ประเทศใด เราบ่สามารถ อ่า บ่อยากระบุเนาะค่ะ มันจะมีปัญหา เพราะว่ามีการที่เราเว้าอิหยังออกสื่อนะคะ ก็จะมีคนมากมายหลากหลายมา มาฟังนะคะ แต่ก็ให้ฟังใน อ่า ในส่วนที่เปรี้ยวกำลังสื่อนะคะ เปรี้ยวเชื่อว่าคนทุกคนนะคะ ถ้าเราให้ความรักเขา ให้ความเมตตาเขา แล้วก็ให้เกียรติเขา เหมือนที่เราต้องการให้เขาปฏิบัติกับเรานะคะ บ่ว่าจะเป็นคนประเทศใด บ่ว่าจะเป็นคน อ่า สูงต่ำดำขาวนะคะ อ่า เขาก็จะให้เกียรติเราปฏิบัติเราคือกัน แบบที่เราปฏิบัติแล้วก็ให้เกียรติเขา เปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ มันบ่แม่นความโชคดีค่ะท่านผู้ชม มันขึ้นอยู่กับเราปฏิบัติกับเขาแบบใด แล้วก็ อ่า เราใส่ใจคบกันนะคะ อ่า เป็นหยังเปรี้ยวคือเว้าคำนี้ เปรี้ยวมาอยู่ในต่างประเทศนะคะ ที่มาได้มาเห็น ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ มาเฮ็ดงาน ก็สิบปีแล้ว แล้วก็เปรี้ยวมามีคู่ครองมาอิหยังก็สิบปีเนาะค่ะ คือเปรี้ยวมีความโชคดีนะคะ ความโชคดีของเปรี้ยวคือเปรี้ยวได้เรียนรู้ ได้เห็นฝรั่ง ได้เห็นการเป็นอยู่เขาเป็นแบบใดนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเลย เราก็ต้องมาปรับมาจูนกับตัวของเรา เพื่อที่จะให้เรานะคะ อืม เหมาะสมกับคนอยู่นี่ หรือว่าบุคคลนั้นๆจั่งซี้นะคะ บ่ว่าจะเป็นอาชีพของเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ เปรี้ยวก็พบเจอผู้คนมากมาย เปรี้ยวก็เลือกที่จะปรับตัวให้เข้ากับบุคคลนั้นๆนะคะ แต่ในแต่ละมื้อเปรี้ยวพบเจอคนมากมายนะคะท่านผู้ชม อันนี้เปรี้ยวยกตัวอย่างให้ฟัง เปรี้ยวก็ปรับจูนนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับเขา คือคล้ายๆกับว่าเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตาม แต่ก็บ่ได้ถึงกับว่า อ่า เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองให้ไปเป็นแบบเป็นที่เขาต้องการนะคะ เปรี้ยวก็จะเป็นตัวของตัวเอง เปรี้ยวก็จะเป็น character ของตัวเอง แต่ก็จะแฝงไว้ด้วยความเมตตาของคนไทย แล้วก็ความให้ใจนะคะ การที่เราเป็นต่างด้าวมาอยู่ในต่างประเทศนะคะ เปรี้ยวก็จะเจออิหยังมากมายนะคะ ถ้าเปรี้ยวมีโอกาสคลิป เปรี้ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเปรี้ยวเจออิหยังนะคะ แต่ช่วงนี้เปรี้ยวขอพูดถึงคู่ชีวิตก่อนนะคะ อันเพื่อนๆที่ร่วมทำช่องด้วยกัน แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ใกล้เปรี้ยวนะคะ ชอบถามเปรี้ยวนะคะว่า เฮ้ย คิดดีแล้วติที่เอาผู้ชายประเทศนี้ คิดดีแล้วติที่เอาผู้ชายแบบนี้ น่ากลัวมากเลยนะ เปรี้ยวก็ยิ้มแล้วเปรี้ยวก็หัวเราะนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวเอ็นดูในความคิดนะคะ เพราะว่าความคิดของเขาก็บ่ต่างจากความคิดของเปรี้ยวดอกค่ะ <laughs> เปรี้ยวเว้าอีหลี เปรี้ยวบ่ตั๋ว อันตอนที่เปรี้ยวกับพ่อใหญ่รู้จักกันใหม่ๆนะคะ เปรี้ยวว่าเพิ่นน่ารักดี เปรี้ยวเลยคบเพิ่นเป็นเพื่อน คือเปรี้ยวเฮ็ดงานนวดนะคะ เราได้คุยกับคน ทุกครั้งที่เขามาเนี่ยค่ะ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เปรี้ยวได้เรียนรู้ใจคน เปรี้ยวได้เรียนรู้นิสัย บ่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย บ่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ตามนะคะ คนประเทศนั้นนี่นะคะ ว่าตรงๆหลากหลายคนที่เปรี้ยวรู้จักเจ้าชู้ค่ะ อ่า แล้วก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นกะลิกกะล่อย ขนาดมีเมียก็เป็นตาส้มตาหวานตาน้อยนะคะ แต่เปรี้ยวก็บ่ บ่ได้สนใจนะคะ คือถ้าเราบ่ยอมหรือว่าถ้าเรา อ่า เป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะทำให้เขา อ่า บ่กล้านะคะ เขาจะบ่กล้ากับเรา กับครอบครัวแฟนคือกันค่ะ เปรี้ยวก็เป็นตัวของตัวเองจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวเป็นคนดูภายนอกเหมือนจะเป็นคน คนอ่อนน่ะไหมคะ หัวอ่อน แต่เปรี้ยวบ่ได้หัวอ่อนนะคะ เปรี้ยวจะเป็นคนค่อนข้างที่ว่า อ่า จิตใจดีนะคะ ว่าตรงๆ เปรี้ยวเป็นคนใจดี แต่เปรี้ยวมีจุดยืนเป็นของตัวเอง กับแม่ย่าคือกัน เมื่อก่อนแม่ย่า เลาย้านเปรี้ยวเป็นคนหัวอ่อน เลาย้านเปรี้ยวบ่ทันแฟน เลาย้าน อืม คล้ายๆกับว่าแฟนเปรี้ยวกดนะคะ เพราะว่าแฟนเปรี้ยวเพิ่นเป็นคนค่อนข้างจะ อ่า เป็นผู้ชายที่อยากเป็นผู้นำครอบครัว แล้วก็เป็นคนชอบบงการ น้องเขยแฟนก็บอก เปรี้ยว ผู้ชายอันคนนี้เขาดีอยู่เด้ แต่เขามักบงการคน คุณต้องระวังนะ <laughs> น้องเขยแฟนบอกให้เปรี้ยวฟัง เพราะว่าน้องเขยแฟนเลาเป็นคนนิสัยคล้ายๆกับเปรี้ยว เป็นคนเว้าตรงๆ แล้วก็เป็นคน เป็นคนเว้าทุกอย่างน่ะแหมค่ะ เป็นแบบบ่รู้จักปิดน่ะแหมค่ะ อ่า เลาเป็นคนประเทศสเปน เลาเป็นคน เป็นผู้ชายอันค่อนข้างซื่อน่ะแหมค่ะ เลาก็เว้า เลาคิดอิหยังเลาก็เว้า แต่เปรี้ยวก็เลยหัว เปรี้ยวก็เลยว่า เออ ฉันเข้าใจ ฉันรู้ ฉันพอดูออก เปรี้ยวว่าจั่งซี้ อ่า แต่เปรี้ยวก็มาปรับเอาค่ะท่านผู้ชม มาปรับแฟนเปรี้ยวเอา ถามว่ายากบ่ อันเปรี้ยวคุยก่อนน่ะค่ะ ก่อนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน เปรี้ยวบอกว่า เธอ ฉันน่ะ ฉันเป็นคนที่มีภาระหลายเด้อทั้งบ้าน ฉันเป็นคนนะ ที่ ผ่านการใช้ชีวิตมาแล้วเปรียวเล่าให้เพิ่นฟังหมดนะคะเปรียวผ่านอีหยังมาแน่เปรียวผิดหวังอกหักรักคุดรับได้ก็รับเด้อ คบได้ก็คบเด้อ เธอหรือเธอคิดว่าจังใด ท่านผู้ชมมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่าอ่าเปรียวนี่สิจับอ่าเผด็จ อันคู่ชีวิตของตัวเองจังใดเปรียวมาปรับจูนจังใดเป็นหยังคนเขาถึงว่าเปรียวคือโชคดีแท้ เปรียวเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่ได้สามีอยู่ในโอวาท ที่ได้สามีฟังความ มันแม่นอีหลีติท่านผู้ชมคือว่าเบิ่งเปรียว เป็นผู้หญิงที่โชคดีคักแน่แท้นั่นเปรียวก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ในความคิดแล้วก็มุมมองของเพื่อนๆ คิดว่าเปรียวเป็นผู้หญิงที่โชคดีเอาเป็นว่าเปรียวก็ขอขอบคุณนะคะโชคดีก็โชคดีเนาะค่ะเขาให้ตำแหน่งนั้นมาเขาก็ยอมรับเนาะค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เสียสละเวลาเราก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์ต่างๆให้เปรียวได้อ่าน อ่าผิดพลาดสิ่งใดอย่าได้ถือสาเด้อค่ะก็ติดตามกันตอนต่อไปเนาะค่ะสวัสดีค่ะ